ทุกคนมันสายแล้ว สายแล้วค่ะ กล้องสั่นปะวะ อุ้ยสั่น เหนื่อยมาก โอเคทุกคนเราจะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เราอยู่ที่ หน้าประตูแล้ว คนเยอะมากเลย ไปเช็คอุณหภูมิก่อนแป๊บโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่แถวแล้วนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
มึงโง่เหรอ โอเคค่ะเพื่อนทุกคนเป็นเพื่อนอองค่ะ
โอ้อีเบนซ์
เล็ก ใช่ นี่สวัสดีค่ะ เราก็จะมาคุยเรื่องมหาลัยอยู่นะคะทุกคน โอเคนั่งฟัง อยู่กับเพื่อนเลอยู่กับเพื่อนโฟร์ ถามทุกฝีก้าวเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเรียนภาษาไทยนะคะทุกคน เรากำลังขึ้นห้องไปเรียนคาบแรก โอเคค่ะทุกคนเราเรียนเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะไปเรียนวิชาพละกันนะคะ
เอาทำอะไรก่อนเดี๋ยวดิเดี๋ยว
ผู้พิว มึงได้เรียนชีวะไหม
ยังไม่อยู่ดี
ยังไม่อยู่ดี
ไปเต็งหน้ากูหล่อๆเลยนะ
ไปเรียนพละกันนะคะทุกคนเราจะไปเล่นวอลเลย์บอลซึ่งเราเล่นไม่เป็นหรอก ใช่ ซึ่งเราก็เล่นไม่เป็นหรอกเราก็จะไปเล่นเฉย
ถ้าตบยังไงนะ
ดูเพื่อนๆค่ะ reaction ท่าตบวอลเลย์บอลทุกคนเราจะมาเรียนพละที่โดมนะคะ ที่ที่เราเข้าแถวเมื่อเช้า เราก็จะไปแข่งวอลเลย์กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เจ็บมือ เราก็เล่นไม่ได้ โอเคค่ะ ทุกคนเราก็ถึงโดมแล้วค่ะ เราเข้ามาในโดมแล้ว นี่คือสนามวอลเลย์บอล ซึ่งก็โอเคครูมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เรียนพละอยู่นะนี่คือครูสอน
มากเลยเยี่ยทำไมกูดัง
ครูคนสอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเล่นวอลเลย์แล้วเราก็จะให้เพื่อนๆถ่ายให้ตอนที่เราเล่นเนาะ อันนี้คือคุณบีค่ะนี่คือคุณเบนนะคะ
มึงไม่ดูหน้าอีกกิ๊กเลย
อันนี้คือเพื่อนหวาน แล้วก็อันนู้นคือครูที่กำลังสอนอยู่เอาหวานโบกมือหน่อย
ค่ะ
โบกมือค่ะ นั่นค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ เรียนพละเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไป
ต้องแบบเอาให้แบบสมกับเด็กวิทย์คณิตหน่อยค่ะ
แล้วก็อยู่ในห้องน้ำโรงเรียนนะคะ
ห้องน้ำหญิง
ใช่ค่ะ
แล้วเอา
เราเป็นผู้หญิง ผู้หญิงผมสั้น
ผู้หญิง
ตอนนี้ก็คาบเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะไปกินข้าวที่ โรงอาหารกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่โรงอาหารเลย เจอกันนะนี่นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นโรงอาหารโรงเรียนเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปซื้อกับข้าวข้างในนั้นเลย ก็ราคาถูกมาก ธรรมดา 20 บาท พิเศษ 25 บาท โอเค
2 อย่าง 20 3 อย่าง 25
จริงเหรอ
ใช่
โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ข้าวแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่อยากเสียงดังเพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้คือข้าวของเรา นี่ค่ะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะแล้วกินเสร็จมาเจอกันนะ ถ่ายยัง ถ่ายยัง
เออกูถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค โอเคค่ะ ทุกคนเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเรียนที่ เรียนที่ไหนนะ เรียนวิชาชีวะที่อาคาร3นะคะ ห้อง
เอ
อ๋อ อาคาร4นะคะอันนี้คืออาคาร4ของเราโรงเรียนกุขันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเราก็อยู่ที่อาคาร4แล้วนะคะ เราจะไปส่งสมุดให้เพื่อนๆ คนดี <laughs> อ่ะอันนี้ไม่ดังเว้ย
มึงพูดเป็นแนวทางให้กูเป็น คือนี่เหมือนกูจะได้ทำ
อะไรปอชั้น3 เป็นคนถามเองนะเมื่อกี้ว่าอยู่ชั้น3หรอ คนเราอะเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆถึงห้องเรียนแล้ว
ไม่ไงแบบว่ามันแบบ
ห้องเรียนน่าเรียนมากนะคะทุกคน เอ้า โอ้ยมึงกูหน่อย
มึงงงมากพวกเราไม่เคยของเขาว่าจะคิดแบบคิดกันหมดเลย
Hi guys ถึงห้องเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอครูเข้ามาสอน ระหว่างนี้กินขนมก่อนค่ะ
ไม่มึงดูอันเนี้ยแล้วก็ดูอันเนี้ย
อุ้ยช่องกูจะโดนยุบไหมนี่
ทำไมมีคลิปแค่นี้วะ
มึงเหี้ยมาก
อยากดูจบอ่ะ
อะไรดีนะ
อีเบนซ์ไม่ได้
ไม่ได้มาเรียน มากิน
อร่อย
นำตลอด
มึงอย่าบูลลี่
โอเคค่ะทุกคนเราก็ เรียนเสร็จแล้ว เราก็จะพาเพื่อน
ตอน4 ทุ่มนุบอก เราน้องเห็นเนาะตอน4 ทุ่มแบบเต็มทางเลย
เราจะพาเพื่อนไปท่องคณิตนะคะ
มิวเท่ากับ x bar ส่วน n มิวเท่ากับ x bar ที่อะไรล่ะ มิวเท่ากับ sum xi ส่วน n
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆนะคะ ก็ปลอมปลอมมาก
ปลอมกัน
เนี่ยนะคะ
ขาวๆตรงนี้ค่ะ
ทำใกล้ๆ
ไปเลยค่ะ
ขาวเลย
ข่าวแบวก็คือเพื่อนๆจะไปท่องกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็อยากจะมาโผล่ในกล้องเนาะก็ให้หน่อยนิดนึง สู้ๆนะเพื่อนๆทุกคนฝนจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ปิดคลิปแล้วเพราะเราจะกลับบ้านแล้ว อันนี้คือเวลา เวลากี่โมงก็ไม่รู้ แต่ว่ามันเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว แล้วก็1วันในโรงเรียนของเราวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมที่ติดตามช่องน้อง Apply ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ